วิธีการเปลี่ยน อุปจารสมาธิ อัปปนาสมาธิ หรือสมาบัติแปด ให้เป็นสัมมาสมาธิ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน สำหรับท่านใดที่ปฏิบัติธรรม เจริญสมถกรรมฐานมาแล้ว จิตสงบนิ่งได้ดีแล้ว แสดงว่าท่านได้ อุปจารสมาธิ หรือได้สมาบัติแปดมาแล้ว เมื่อได้สมาธิ จิตนิ่งสงบดีแล้ว ทีนี้ก็มาพิจารณาดูว่า สมาธิที่ได้มานั้น เป็นสัมมาสมาธิหรือยัง ซึ่งในการเจริญอริยมรรคมีองค์แปด สมาธิที่มีนั้น ก็จะต้องเป็นสัมมาสมาธิด้วย แล้วเราจะเปลี่ยนสมาธิที่เรามี เราได้มานั้น ให้เป็นสัมมาสมาธิได้อย่างไร ก่อนอื่นเราต้องรู้จักอริยสัจสี่ ซึ่งเป็นหัวใจของพระพุทธศาสนาก่อน ได้แก่ ทุกข์ สมุทัย นิโรธ และมรรค ทุกข์เป็นสิ่งที่ต้องกำหนดรู้ ซึ่งสรุปโดยย่อแล้ว อุปทานขันธ์ห้าเป็นทุกข์ สมุทัย เป็นสิ่งที่ต้องละ สรุปโดยย่อแล้ว ตัณหาเป็นสมุทัย สิ่งที่ต้องละคือ ตัณหาสาม นิโรธ เป็นสิ่งที่ต้องทำให้แจ้ง ได้แก่ ความดับแล้วซึ่งตัณหาสาม มรรค เป็นสิ่งที่ต้องเจริญ อันได้แก่ อริยมรรคมีองค์แปด สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะ สัมมาวาจา สัมมากัมมันตะ สัมมาอาชีวะ สัมมาวายามะ สัมมาสติ และสัมมาสมาธิ ซึ่งสัมมาทิฏฐิหรือความเห็นชอบ เห็นด้วยปัญญาอันชอบ มีปัญญาเห็นชอบ ปัญญาจึงเป็นใหญ่ เป็นประธาน อริยมรรคองค์อื่นๆที่เหลือ จึงต้องอยู่ในขอบเขต หรือขอบข่ายของสัมมาทิฏฐิ ซึ่งรวมทั้งสัมมาสมาธิด้วย แล้วสัมมาทิฏฐิความเห็นชอบนั้น เราจะต้องเห็นอะไร เห็นอย่างไรบ้าง จึงจะเป็นความเห็นชอบ ความเห็นชอบนั้นคือ เห็นอริยสัจสี่ เห็นกรรมและผลของกรรม เห็นปฏิจจสมุปบาท ถ้ายังไม่เห็นอริยสัจสี่นี้ ก็แสดงว่าจิตยังมีอวิชชา หรือโมหะ ครอบงำอยู่นั่นเอง ซึ่งอวิชชามีทั้งสิ้นแปดประการได้แก่ ไม่รู้จักในอริยสัจสี่ ไม่รู้จักอายตนะ ธาตุ ขันธ์ ทั้งในส่วนของอดีต อนาคต และปัจจุบัน ทั้งสามกาล ว่าเกี่ยวข้องกันอย่างไร คือไม่รู้จักกรรมและผลของกรรมนั่นเอง ไม่รู้จักปฏิจจสมุปบาท ความเกี่ยวข้องโยงใยกันของ วิปัสสนาภูมิทั้งหก คือไม่รู้จักการเกิดการดับของจิต หรือวิถีจิต ไม่รู้จักกรรมและผลของกรรม ไม่รู้จักอริยสัจสี่ ซึ่งจะวนไป วนมาเกี่ยวข้องกัน จึงวนเวียนหรือเวียนว่าย อยู่ในสังสารวัฏที่เป็นทุกข์นี้ ไม่รู้จักจบสิ้น สัมมาสมาธิคือความตั้งมั่นชอบ คือความตั้งมั่นใน อริยสัจสี่ ความตั้งมั่นในสัมมาทิฏฐิ ตั้งมั่นในความเห็นชอบ กำหนดรู้ได้ว่า ทุกข์เกิดจากการอุปทานขันธ์ห้า ในเมื่อขันธ์ห้า อายตนะสิบสอง ธาตุสิบแปด ปฏิจจสมุปบาทสิบสองนั้น เป็นสิ่งที่ไม่เที่ยง แปรปรวนไปตามเหตุ ตามปัจจัยอยู่ตลอดเวลา ซึ่งเป็นไปตามกฎไตรลักษณ์ อนิจจัง ทุกขัง อนัตตา เมื่อไปยึดมั่นถือมั่น หรืออุปทานเอาขันธ์ห้ามาเป็นตัวเป็นตน ก็จะทุกข์ไปตามขันธ์ห้านั้น ดังนั้น สัมมาสมาธิ ซึ่งเป็นผลสรุปของการปฏิบัติธรรมมานั้น จึงต้องมีความตั้งมั่นชอบ คือตั้งมั่นในอารมณ์เพียงอารมณ์เดียวเท่านั้น อารมณ์นั้นคือ อารมณ์ไตรลักษณ์ อนิจจัง ทุกขัง อนัตตา เมื่อมีอารมณ์ใดๆมากระทบกับอายตนะภายในหกนั้น ก็ให้ตั้งมั่นอยู่กับอารมณ์ไตรลักษณ์ อยู่ตลอดเวลา แล้วปล่อยวางอารมณ์ต่างๆที่มากระทบไปเสีย จึงไม่มีการนำเอาอารมณ์ที่มากระทบนั้น มาปรุงแต่ง จึงอยู่ในสภาวะ อสังคตธรรม อารมณ์ไตรลักษณ์ก็คืออารมณ์นิพพานทั้งสามแบบ อนิมิตตนิพพาน อัปปนิหิตตนิพพาน และสุญญตนิพพาน